โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม สุทธิพงษ์ ST นะครับอยู่ในตัวเกม Dream League Soccer mod ของเรอัลมาดริดอัปเดตตลาดนักเตะล่าสุด 2022 นะครับผมวันนี้ผมก็จะเอา mod นี้มาแจกนะครับให้กับทุกคนนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับผมก็อยู่ท้ายคลิปนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็มาดูรีวิวคร่าวๆ ภายในตัว mod กันนะครับผมเริ่มจากตัว นักเตะกันก่อนนะครับผมก็จะไล่เรียงทีละคนเลยแล้วกันนะครับก็จะมี ติโบกูตัวนะครับผมผู้รักษาประตูนะครับ มาเซโลเดวิดอาราบานะครับ แอเดมิลิตาวนะครับผมคาวาคาวนะครับ ลูก้าโมดิกนะครับผมกองกลางบัลลงดอร์นะครับ คาซิมิโลนะครับผมโทนี่คอส วินิซิอุสจูเนียร์นะครับผม คาริมเบนเซม่านะครับผม ลูดิกูนะครับนักเตะดาวรุ่งอีกคนหนึ่งนะครับของ เรอัลมาดริดนะครับผมส่วนมานั่งสำรองก็จะมี ประมาณนี้นะครับผมขอไม่ ออกรายชื่อนะครับผมเดี๋ยวจะอ่านผิดนะครับก็ คร่าวๆแล้วกันนะครับผมก็จะมี เมนดี้นะครับ เกเรตเบลนะครับผมเอเดนอาซานะครับก็ จะประมาณนี้นะโอเคนะครับต่อไปก็มาดูทางฝั่งของ โหมดออนไลน์กันบ้างนะครับตรงนี้นะครับก็เล่นได้ตามปกตินะครับผม โอเคนะครับต่อไปเรามาในส่วนของ My Club กันบ้างนะครับเริ่มจาก สนามนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสามารถ ปรับแต่งได้ตามปกติที่เราเล่นเลยนะครับผมโอเค ต่อไปนะครับชุดนะครับผมก็จะเป็น ชุดของเรอัลมาดริดฤดูกาลปัจจุบันให้นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็งบประมาณในการทำทีมสำหรับหมวดนี้นะครับก็มีให้ 16 ล้านนะครับเยอะเลยนะครับผมนักเตะ ก็ปลดล็อกให้ซื้อได้ทุกตัวนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเค ต่อไปเรามารีวิวกราฟิกในการ gameplay กันบ้างนะครับว่า จะสวยงามสักแค่ไหนนะครับ เราเรอัลมาดริดนะครับเป็นฝ่ายบุก ไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับถึงถิ่นแอนฟิลด์นะครับ เราอยู่ในชุดสีขาวนะครับโดยจะบุกจาก ซ้ายไปขวานะครับ โทนี่คอส มาเซโล นี่นะครับกราฟิกนะครับผมว่าใช้ได้โอเคเลยนะครับ เดวิดอาราบา มาเซโล วินิซิอุสจูเนียร์ ให้ไปที่คาริมเบนเซม่า แต่ยัง ทางฝั่งของลิเวอร์พูลยังดักบอลของเราไว้ได้ครับผม มานี่ ออกไปให้โรเบิร์ตสันแล้วเราเพชรได้มาครับผมคาเซมิโร่โยนข้ามมายังไม่ถึงเบนซิม่านะครับผม เฟอร์จิฟันไดหรือว่าน่าจะมาติฟนะครับเก็บไว้ได้นะครับผม เบนเซม่าช้าไปหน่อยครับผมแต่ยังได้ ลูดิกูซัดลูกนี้ ยังติดเซฟอลิซอนนะครับผม มาครับเรา เพชรกลับคืน แล้วฟิมิโนลิเวอร์พูลยิงลูกนี้ เราโดนแล้วครับผม 1-0 ขออภัยครับผมยังไม่โดนครับผมยังไม่โดนนะ ลูก้าโมดริช มาเซโล วินิซิอุสจูเนียร์ โทนี่คอร์ส ให้ไปที่วินิซิอุสจูเนียร์และขึ้นมาทางซ้ายแล้ว จ่ายตัดเข้าหน่อยให้คาริมเบนเซม่าหลอกซัดลูกนี้หลุดกรอบไปครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับกราฟิก gameplay นะครับแล้ว ต่อไปนะครับก็ทุกคนไปรับชมวิธีการดาวน์โหลดสำหรับ mod นี้ได้เลยนะครับผมไปโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาดูวิธีการดาวน์โหลด Dream League Soccer mod นี้กันนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมก็ทุกคนไปโหลด ไฟล์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดมาก่อนนะครับจะมีอยู่3ไฟล์นะครับเป็นตัว APK Data แล้วก็ OBB นะครับพอโหลดมาครบเสร็จแล้วนะครับก็ เข้าไปที่แอป Z Archiver นะครับผมกดเข้าไปเลย แล้วก็เข้าไปที่ตัวดาวน์โหลดนะครับผมตัวนี้นะ แล้วให้ทุกคนเลื่อนหาตัว APK นะครับ หน้าตา APK ก็จะประมาณนี้นะครับก็ทุกคน จิ้มไป1ทีนะครับผมแล้วก็กดตัวแรกนะผมตัวนี้นะ โอเคพอมันขึ้นแบบนี้ก็กดติดตั้งนะครับผมตัวนี้ โอเคพอมันขึ้นแบบนี้ก็กดเสร็จตัวนี้นะครับผม ต่อไปนะครับก็ทุกคนมาที่ตัว Data นะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทุกคนจิ้มมันไป1ทีนะครับแล้วก็มากด XX here นะครับหรือว่าแตกไฟล์นะครับ ตัวนี้นะกดไป โอเคพอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับก็ทุกคนเลื่อนขึ้นไปด้านบนสุดเลยนะครับผมก็จะเห็น โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับก็ทุกคนกดเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะมี mod ให้เลือกอยู่เป็นทีมประมาณนี้นะครับผมจริงๆจะ เลือกเป็นทีมอะไรก็ได้นะครับผมแต่วันนี้เป็น mod เรอัลมาดริดนะครับผมก็จะเลือก เรอัลมาดริดนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับตัวนี้นะกดเข้าไป แล้วก็จะเห็น Data ตัวนี้นะครับทุกคนกดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วจะเจอไฟล์ตัวนี้นะครับทุกคนกดค้างนะครับ กดคัดนะครับผมตัวนี้ กดด้านบนนะครับ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง 4 ครั้งนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ Android นะครับ Data นะครับผม แล้วก็กดวางปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือนะครับ โอเคพอมันวางเสร็จแล้วนะครับก็ไปกดที่ด้านบนนะครับ1ครั้ง2ครั้งนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ ตัว ดาวน์โหลดนะครับผมกดเข้าไป รอบนี้ก็มาหาตัว OBB นะครับ นี่นะครับหน้าตา OBB ก็จะประมาณนี้นะครับก็ทุกคนกดไป1ที แล้วก็กดแตะไฟล์นะครับตัวนี้ โอเคพอมันแตะไฟล์เสร็จก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนสุดเลยนะครับ ก็จะเห็นโฟลเดอร์ OBB นะครับให้ทุกคนกดเข้าไป แล้วก็กดค้างด้วยตัวนี้กด คัดนะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็กดด้านบนนะครับ1ครั้ง2ครั้งนะครับ เข้าไปที่ Android นะครับผม OBB นะครับแล้วก็กด ปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือได้เลยนะครับ โอเคเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นทั้งหมดแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ